บางครั้ง ปวดขาเพราะ พี่น้องคนไทย ก็อยากไปมาถ่ายรูปกับแม่ทัพ เขาดีใจที่ได้เจอเขาอาจจะมองว่าแม่ทัพเป็นคนดีในสายตาเขาเป็นคนซื่อสัตย์เสียสละ เขาอยากถ่ายรูปเขาอยากมาอยู่ใกล้ แม่ทัพไม่ได้คิดอย่างอื่น อยากจะให้เขาถ่ายรูปทุกคน ไปบางมหาวิทยาลัย น้องๆ 3,000 คน ถ่ายรูปทุกคนในท่ายืนแต่แม่ทัพก็ต้องยอมเพราะเราทำเพื่อประเทศชาติ แม่ทัพคือสัญลักษณ์ของความ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในห้วงเวลานี้ ใช่หรือไม่ คิดอย่างนั้นเรายืนเพื่อประเทศชาติไม่ได้ยืนเพื่อตัวเอง ตัวเองก็ไม่ได้หล่ออะไรมากมาย แต่น้องเขาถ่ายรูปแล้วเขามีความสุขเราก็อยากให้เขาถ่าย แล้วเราก็กลับ แต่สิ่งที่เขาได้นั้นก็คือ มันเหมือนกับเขาหาคนแบบนี้มานาน ใช่ไหม มันหายากขนาดนั้นใช่หรือไม่
ขออนุญาตล้างมาสองลูกค่ะแม่ทัพ
โอ้นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
หนู ให้ทุเรียนทอดท่านแม่ทัพเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
อันนี้ทำไมหนีบมาเยอะจังอะ
หนีบให้
ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ
มันไม่ตึง ใช่ค่ะ
ยิ้มด้วยนะคะ
เซ็นไปด้วยยิ้มด้วย ทำทุกอย่างเพื่อเธอ
ค่ะหนูขอด้วย
ลูกสาวฝากมาค่ะ
โอ้ครับลูกสาวต้องยอมนะ
เดี๋ยวรอแม่ทัพยิ้มก่อนแต่หัวหน้าแม่ยิ้มด้วยนะจ๊ะ
หนูอยากพาลูกสาวมาถ่ายกับท่านแม่ทัพค่ะ
ครับมา
จ้ะแม่ทัพถ่ายยิ้มหน่อยจ้า
โอเคนะครับ
จ้ะหนูขอรูปนึงให้ลูกสาวนะคะ คุยใกล้ชิดนิดนึงหนูน่ารัก
แม่ทัพหนูขออนุญาตได้ไหมคะ
เซ็นเคสเลยอะ เคสโทรศัพท์
อีกอันนึงค่ะลูกอันนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่แห้งนะ
ขอให้มีความสุขนะคะในวัยเกษียณนะคะ พวกหนูเป็น FC อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นักข่าวคง ไม่ตามมามั้งเกษียณแล้วเนาะ
ตาม
วันเกษียณวันแรกท่านแม่ทัพจะทำอะไรคะวันแรก
เพราะว่า
ถ้าเกษียณวันแรก นอนนะคะ
นอนตื่นสายสักวันไหม
ไม่หรอกครับ
อ๋อทำงานต่อ
โอเคนะครับขออนุญาตก่อนนะครับ
เพราะเห็นพี่เป็นที่ปรึกษาสมชแล้วก็สำนักอะไรนะพระปกเกล้าด้วย งานความมั่นคง
ก็เป็นที่ปรึกษาครับ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ปรึกษาก็อยู่เฉย
โอเคโอเคขอบคุณนะโชคดีนะพี่
ขอบคุณค่ะ
ผมยืนยิ้มอยู่เลย